บ้านใครมีบ้างแบบนี้นะครับ นี่คือจานโบราณที่มีอายุเป็นร้อยปี แล้วก็ดูความสวยงามของงานโบราณนะครับ ดูสิครับ โอ้โห ใครที่มีก็สามารถจะคอมเมนต์ได้ แล้วก็ใครที่แบบชอบก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายๆท่านยังไม่เคยได้ดูนะครับ หรือว่ายังไม่เคยเห็นนะครับ หรือว่ายังไม่ทราบนะครับว่าที่ตัวเองมีนะฮะเป็นจานโบราณนะครับ อันนี้เป็นจานโบราณที่มีอายุนานมากนะครับผมเป็นร้อยปีนะครับ จานที่ผมถือนี่คือเป็นจานโบราณที่มีอายุเป็นร้อยปี ที่ผ่านการใช้งานเมื่อสมัยนะครับ สมัยนวด100 ปีที่แล้วนะครับผมนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ จานรุ่นแบบนี้นะครับ จะส่วนใหญ่แล้วจะมีสองสีนะสีน้ำเงินกับสีแดง คือบางรุ่นอะข้างในอะเป็นสีน้ำเงิน ข้างนอกเป็นสีแดงนะครับ หรือบางรุ่นนะครับ หรือบางใบนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นสีน้ำเงินหมด สีแดงก็จะเป็นสีแดงหมดนะครับผมซึ่งลวดลายที่จานที่ผมให้ชมในวันนี้นะครับ ผมก็ถือว่าให้เพื่อนๆได้ชมของโบราณแล้วกันนะครับผมนะฮะอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับอาจจะให้ชมรายละเอียดงานโบราณสมัยงานอาจารย์โบราณขออภัยครับจานสมัยโบราณนะครับผมนะฮะนี่ลองดูวิธีการแกะนะฮะวิธีลวดลายของจานสมัยโบราณนะครับผมนี่ดูนะครับผมไก่สองตัวนะฮะก็อันนี้ก็ผมได้มาประมาณปี2 ปีแล้วนะครับผมนะแต่ว่าผมสะสมไว้นะครับ ไม่ได้ขายอะไรครับนี่นะครับผมก็อัลฮัมดุลิลละห์นะที่ได้ชมแล้วก็ผมมีอีกใบหนึ่งนะผมมีอีกใบหนึ่งครับผมแต่อันนี้ก็ลวดลายลายอื่นนะครับผมดูสิครับโอ้โหความสวยงามของจานสมัยโบราณนะครับนี่ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นตรานี้นะครับผม ตราลอแจงนะฮะระฆังนะครับ ก็สวยงามนะครับผมสวยงามมากนะครับ นี่ ทางไหนอะ <laughs> นะครับ นี่นะครับผม แต่อาจจะสกปรกหน่อยนะ เพราะว่าเป็นจานสมัยโบราณบางทีเขาก็เก็บทับซ้อนกันนะ ก็เลยมีคราบแบบนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ นี่สองใบนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากจะดูจานโบราณก็นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ หรือว่าใครมีก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม จานแบบนี้ก็มีราคานะครับเพื่อนๆ เขาก็เล่นซื้อขายกันราคานะครับ หลักร้อยหลักพันก็แล้วแต่แบบนะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพด้วยนะครับผม แต่ถ้าแบบใหญ่ๆ แล้วก็แบบนี้อะราคาหลักพันนะเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามได้หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวผมจะลงของโบราณให้ชมอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์